สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมากราฟกันนะคะ จะเป็นกราฟ หน่อของ แอสโตนะคะ อันนี้เนาะเป็นหน่อ เด็ดสดนะคะ อันเนี้ยเป็น หน่อที่ F มานะคะ เนี่ยมันเหมือนเขาจัดเป็นเซตๆไว้อยู่ค่ะ ก็ ราคาเซตละ ประมาณ100เนาะแล้วก็100นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ F มาทั้งหมด3เซตนะคะ อันนี้ก็เราจะลองมากราฟดูแล้วก็ ชำหน่อด้วยนะคะนี่เนาะทั้งหมดนี้นะคะ อันนี้ก็จะมากราฟใส่ตอสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้เป็นตอที่เราชำไว้นะคะ ตัดชำไว้นี่เนาะ ก็เล็กๆเนาะไม่ได้ตอใหญ่มากนะคะ แต่ก็แข็งแรงดีรากเดินดีแล้วนะคะ นี่นะคะ อันดับแรกเราก็ต้องเอาหนามรอบๆต้นเขาเห็นไหมคะ หนามคมๆแหลมๆออกนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็กราฟไปแล้วเนาะอยู่ข้างๆอันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวมาเอาหนามออกกัน นะคะ เอาหนามออกแล้วเนาะเสร็จแล้วเราก็ปาด เขานะคะ ส่วนด้านบนเนาะ ก็ปาดออกไปเลยนะคะนี้เนาะ นี่ให้ขาดไปเลยในครั้งเดียวนะคะอย่าปาดหลายรอบเนาะหรือว่าแบบ ทำ ลักษณะให้ผิวเขาช้ำนะคะ อันนี้มันจะมีโอกาสช้ำได้นะคะ แล้วก็ วงรอบๆเห็นไหมคะ จะเป็นท่อน้ำเลี้ยงเขาเนาะแล้วเราก็จะเอาหน่อแอสโตนะคะ ก็จะเอาหน่อนี้เนาะมากราฟ แบบขาวๆเนี่ยค่ะ ก็เราจะต้องปาด ข้างล่างเขาก่อนนี่นะคะ ปาดออกไปเลยเนาะตรงนี้ ก็ปาด ข้างๆเขาด้วยนะคะ ที่เราว่าจะเอาแบบไหน ปาดไป อันนี้ตอเขาไม่ค่อยใหญ่เนาะแล้วก็เอาออกนิดเดียวพอ แล้วก็เอา เนาะท่อน้ำเลี้ยงเขาที่อยู่ตรงนี้ มาวาง ทีนี้เดี๋ยวก็เทปนะคะ เย็บ ก็ยึดให้แน่นเลย ก็นี่นะคะ แปะไปเลยนะคะ ให้แน่น ยึดให้แน่น นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กราฟแอสโตนะคะ นี่เนาะ ให้เขาแน่นๆเลยนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้สองต้นเป็นแอสโตนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะติดไหมนะคะ ก็ถ้าหน่อเล็กๆอะค่ะ เขาบอกว่าประมาณ 3-4 วันก็ติดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่า เขาจะติดหรือเปล่านะคะ ผลงานเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนาะ เดี๋ยวเราติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ